แถลงการแสดงจุดยืนกลุ่มลูกชาวบ้านต่อกรณีพรบนิรโทษกรรม จากความขัดแย้งทางการเมืองภายหลังการผ่านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งสุดซอยโดยสภาผู้แทนราษฎรจากการโหวตร่างวาระสองและวาระสามเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับนี้นอกจากมิได้สร้างความปรองดองแล้ว ยังก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมมากยิ่งขึ้น ทั้งยังสร้างบรรทัดฐานอันเลวร้ายให้แก่สังคมไทย จนกระทั่งเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาชิกวุฒิสภาประกาศรับร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งสุดซอยเข้าสู่วาระการประชุม ขณะที่ทางรัฐบาลได้ประกาศถอนร่างพรบนิรโทษกรรมโดยให้วุฒิสภาตัดสินใจในการปรับแก้หรือปรับตกร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ กลุ่มลูกชาวบ้าน จึงขอแถลงการแสดงจุดยืนข้อเรียกร้องด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มลูกชาวบ้านขอแสดงจุดยืนคัดค้านพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งสุดซอย ซึ่งผิดหลักการเบื้องต้นในวาระแรกที่นำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร และเป็นการทำลายหลักนิติรัฐอย่างร้ายแรง สอง กลุ่มลูกชาวบ้านขอเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมประชาชน ด้วยการปล่อยประชาชนที่ตกเป็นนักโทษการเมือง หรืออยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาคดีให้พ้นจากทุกข้อกล่าวหาทุกฝ่ายทันที สาม กลุ่มลูกชาวบ้านขอเรียกร้องให้นำผู้มีอำนาจสั่งการผู้มีส่วนร่วมในการสั่งการและแกนนำที่ก่อให้เกิดความรุนแรงทางการเมืองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม สี่ กลุ่มลูกชาวบ้านขอต่อต้านการใช้อำนาจนอกระบบทุกรูปแบบเข้าแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตยและกระบวนการยุติธรรม ห้า กลุ่มลูกชาวบ้านขอเรียกร้องให้การแก้ไขพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งสุดซอยกระทำการตามกระบวนการของรัฐสภาโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ หก กลุ่มลูกชาวบ้านขอตั้งข้อกังวลและข้อเรียกร้อง ให้รัฐหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม หรือผู้ที่แสดงออกทางการเมืองอย่างสันติ ตามวิถีระบอบประชาธิปไตยเพื่อหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินทั้งนี้เพื่อคงไว้ซึ่งหลักนิติรัฐและเพื่อสร้างบรรทัดฐานอันดีให้แก่ประเทศชาติประชาชนและประชาธิปไตย แถลงณวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลุ่มลูกชาวบ้าน